น้องของมันจะตังขึ้นน่ะ
ใครสนุกแน่
น้องเพ้นท์ พาเพลิน
เอาสัญญาณก่อน อ้าวเล่นอะไรกันลูก ของน้องเขาเอา เล่นอะไรครับ มีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วย อ่ะ เล่นอะไรลูก ดูดิป่ะเดินไปเดินไป ขึ้นผิดทางแล้วครับขึ้นผิดทางแล้ว
ขึ้นทางนี้
ไปเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นมาเลย ลื่นลื่นลื่น ไปเดี๋ยว ขึ้นมาไวๆเดี๋ยว จะเอ สไลเดอร์ลงไปได้ไหม
ไปทางข้างล่าง
ลงไปปะ ลงได้ปะ ลงได้ปะอุ้ยเตะไหวอะ ไหวอะ
ได้เลย
ไหวอะ ใครสนุกแน่
ลูกกับแม่
เล่นบอลกันเย่ลงไปเลย ลงไปเลย ล้ม ไหลลื่นไหลลื่น น้องเป็น ในเดนแดน สนุกไหมลูก จะเอ จะเอ ใส่แมสเสียงเปลี่ยน จะน้องเพชร เป็นครับ เดี๋ยว วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ล้ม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 จะเอ จะเอ ไปขึ้นไปเลยลูก ไป ลองเรียกเขาแล้วเลยเขาปีนี้ปล่อยแขนนะ ปล่อยแขนปล่อยแขนนี่แหละ อย่างนี้ดีกว่า ขึ้นไป จะเอะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไหลเลย เซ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  เซ จ้ะไปเรียกไป ไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้วไปหาแม่ไปอ่ะ ถุงเท้าสวย เป็นจ้าเหรอจ้าเหรอ จ้าเลยดีจ้าเลย ดีจ้าเหรอจ้าเหรอ ไปเลย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย เริ่มใส่มาแล้ว แล้ว
เอาไปอ่ะมันนานอะ
<laughs> รีบมารีบมา จะ
มันรักแม่ เอาไปดึงกัน
เอาชน เอา โอ้โชว์เทพโชว์เทพไหลไหลไหล จะ เสียงครูเสียงครู เล่นไม่เป็นใช้แต่เสียง
น้องของมันจะตังขึ้นน่ะ
โดดเลยลูก เด้งเด้ง เด้งเด้ง เด้ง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  เด้ง เด้งเด้ง โอ้โห ไปขึ้นบนเลย ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย ทีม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  ลายตาลายตา
เอาอะไรไหล
สนุกเกินนะ โดดเลยโดดเลย มา <laughs> อืม
อ่าฮะ
อ๋อหิวนมแล้วนอนเลย ไอ้ เออหากินนมเขา อร่อยนะ จ้ะ อืม อืมเออกินนมได้โดดได้ เก่ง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 กินนมได้กระโดดได้เลย อืมดึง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  ดึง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  ดึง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 เนาะ กินไปโดดไปกินไปโดดไป อืม หงายท้องนะหงายท้องนะ จะเอะจะเอะ <laughs> โอ้หน้าทิ่มเลยเจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บไปต่อ เจ็บไหมฟันหักไหมลูก อือหือ จะ จะเอะ เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนเห็นเพื่อน อ่า เพ้นพาเพลินดูดิ ย่อยไหมย่อยไหมน้องเพ้นพาเพลิน อืม ย่อยเยยย่อยเยย จ้า แอะแอะ <laughs> สนุกอยู่คนเดียวเลย จ้ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วน้องเพ้น อ่ะ อ่ะหลับละละ ไปเลยไปเลย โอ้สูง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  สูงสูงสูง เก่ง เก่งมาก โอ้ขึ้นที่ชันได้แล้ว สูงมากสูงมาก โอ้เก่ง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  พร้อมยังพร้อมยัง Are you ready? เดี๋ยวเดี๋ยว พักให้ตัวกันไป มาแล้วมาแล้ว อ่าไม่ไหลต่อ รอรอรอ อืม อืม เก่ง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  ไปพาเขาไปลงรุ่นมา หรือเขาต้องการไหล จะเอะ จะเอะ จะเอะจะเอะดิ จะเอะเด้อ จะ ลงไหวไหม อืมเออเอาเอา ไม่เคยกลัว น้องเพนก็ไม่เคยกลัวอะไรสักอย่าง จะเอะ <laughs> กิ้งลงมาเลย เดี๋ยวพาไปดูไดโนเสาร์ นี่อันนี้ดู ดูขึ้นนี่ป่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว ขึ้นเลยขึ้นเลย กลัว กลัวเครื่องอันนี้ นี่ชิงช้าชิงช้า นั่งนี้นั่งนี้เออฉลาดเว้ย เออฉลาด <laughs> ต้องนั่งให้ได้ต้องนั่งให้ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดิขึ้นเองได้เปล่า จะ เร็ว เร็วจิกจิงจ้าจิกจิงจ้า จ้า นี่เหรอ ดึงไม่ได้ มุดเข้าไปข้างใน มุดเข้าไปข้างใน เออ หัวแตกอะลูก
ถ้าไปโรงเรียนกับคณะ
ดูพี่ จะเอะ จะเอะดีจ้า จ้า
แชร์กันแชร์กัน
จ้า อ่ะขับรถเลย เก่งเก่งเก่ง นะ ขับมาเลย รถถอยหลังรถถอยหลัง รถถอยหลังรถถอยหลังลงลงลง นี่ จะเอะจะเอะขาถึงไหม เอาลงแล้วลงแล้ว เขาขยักขยักมีเพื่อนนะ
เขาลงเองเหรอ
ลงเอง ไปละไปละ <laughs> ปุ่มกดปุ่ม นะ นะ กดเป็นด้วย อืม เล่นของเล่นดีกว่า วาดภาพไปวาดภาพ เออเล่นของเล่นลูก ของเล่นเพียบเลยลูก ของเล่นของเล่น ดึง เดี๋ยวขอกระเป๋าไอ้ โอเคเป็นอะไรลูกต่อเป็นอะไรดี
ขอเครื่องบินค่ะ
ให้เห็นหน้าแม่แบบ ครับพี่ อ่ะ อ่ะไม่อยู่อีก เซเซ ไปละ